Baby.
Understand? Don't open.
Oh, I was thinking, what did you buy from Harrods?
Surprise, isn't it?
<laughs> Oh, baby, I'm curious now.
Well, you have to wait until the 6th of December.
Oh, I'm curious.
<laughs> There's more stuff coming, but that's for your Christmas present.
Okay. I thought you already got my Christmas present the other day. You said.
Yeah, that's another present.
So how many presents?
I don't know, like 5 or something.
Oh dear. <laughs> So can you tell me a little bit what is it, baby?
I don't know, but I spent about... Oh.
Baby, that's a lot. Oh, baby, you, hmm?
You deserve it.
I deserve it. Oh, thank you, baby. <laughs> Mm. <laughs>
I think I've done really well with your presents this year.
Yeah?
It's going to be stuff you really like.
Oh, what is it? Oh, I can't wait, baby. I can't wait.
Probably the best ones I've got you so far.
What is it, baby?
I've been looking for days and days trying to find the right one.
Oh, what is it, baby? Can you tell me a little bit, please?
So, okay, some of it is very old.
Ooh. Is it for Christmas present? Is it for Christmas?
Over 100. Some of it Victorian, some of it 125-year-old.
Wow, is it for Christmas?
Some Christmas, some other time.
Oh, <laughs> oh, I love it. Something old. Yeah.
Oh, yeah.
Yeah, I love it, baby.
Something old, something old, something shiny.
<gasps> Oh, can't wait, baby. <laughs>
Mm.
I can't wait, baby. <laughs> Oh, how's your day today, baby? How was your day at work?
Yeah, good, good. Just doing that unit. Yeah.
Cool.
I got to shoot back in now, baby. I'll speak to you later, yeah?
Okay, baby. Look forward to seeing you later. Yeah.
You too. Love you, bye.
Love you too. Bye. โอ้ยเพื่อนๆจะมีเรื่องเมานี่เมื่อเช้าแต่เช้าเลยไปรษณีย์มาส่งกล่องของขวัญจากแฮร์รอดส์นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นไรนางก็เลยโทรมาฉันเลยส่งไปบอกว่าเออที่รักเธอซื้ออะไรจากแฮร์รอด พอพักเบรกปุ๊บอินนางเชฟทอมโทรมาค่ะ บอกว่าห้ามเปิด คิดว่าเมียจะเปิดที่ไหนได้มันเป็นกล่องมันเป็นของขวัญแชมป์ได้ยินไหมเออนางบอกว่า นาง ใช้เงินนะเป็นหมื่นนะเพื่อนๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรนางบอกว่า มีของแฮร์รอดห้ามเปิดแล้วก็อะไรอีก ของเก่าซึ่งฉันชอบ อายุ 125 ปีเป็นวิกตอเรียนนะคะอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนางบอก ก็น่าจะเป็นพวกจิวเวลรี่หรือเปล่าเพราะว่านางรู้ว่าฉันชอบจิวเวลรี่เก่านะคะ อีตอนที่นางซื้อพวกอีจิวเวลรี่ใหม่ๆอ่ะใครจำได้บ้างอีพวกคาเทียหอยหลอดอะไรพวกเนี้ยคือแม่ไม่สันทัดดิฉันไม่สันทัดดิฉันชอบของเก่าเป็นคนชอบสะสมพวกของเก่าๆนะคะแหวนเก่าๆต่างหูเก่าๆโบราณโบราณหวังว่าเชฟทอมคงจะ สั่งที่ถูกใจมาให้ถ้างั้น แม่นี่แบบว่าบ่นไง นะคะที่ฉันบ่นดิฉันไม่ชอบของใหม่ดิฉันชอบของเก่าไม่รู้สิไม่รู้ใครเป็นยังไงนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ยอีของใหม่อ่ะเราไม่ฟินน่ะเราชอบของเก่าที่มันมี story อ่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นเดี๋ยว อดใจไม่ไหวเดี๋ยวต้องรอดูรอชมเมื่อการ FC ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าคืออะไรพนางไม่บอก แฮร์รอดเห็นนะ เป็นเชฟทอมนี่อีตอนแรกเราก็งงเฮ้ยผัวฉันไม่ใช่สายพวกช็อปอะไรพวกนี้แล้วมันจะซื้ออะไรมาจากแฮร์รอด งงมากตอนแรกตกใจโหมึงซื้อให้ใครวะ ซื้อให้พ่อให้แม่ก็ไม่ใช่เพราะว่าพ่อเชฟทอมเขาบอกแล้วว่าไม่ต้องซื้อของอะไรที่แพงนะคะเพราะว่าพ่อเขาไม่ได้ต้องการอะไรของแพงพ่อเขามีเงินน่ะ เขาไม่เอาหรอกแบบอะไรอย่างเนี้ยเขาบอกให้ลูกเขาแค่ทำ ของขวัญเล็กๆให้เขาอย่างเขาสั่งแชมป์ว่าวาดรูปให้เขาเขาก็พอละ happy ละนะ แต่ก็สรุปเป็นของเราค่ะตื่นเต้นมาก แฮร์รอดแฮร์รอดมิสแฮร์รอด ไว้เดี๋ยวรอชมด้วยกันแต่ว่า ไม่รู้ดิถ้าให้ฉันนึกไม่ออกอะว่ามันคืออะไรจากแฮร์รอดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอีก present หนึ่งที่นางบอกอะเป็นของเก่าอะฉันมั่นใจเลยว่าจะต้องเป็นจิวเวลรี่แน่ๆเพราะว่านางรู้ว่าฉันชอบจิวเวลรี่เก่าต่างหูเก่าโบราณโอ้เดี๋ยวจะให้ดูคู่หนึ่งวันนั้นซื้อมาสวยมากเพื่อนๆนางมีการบอกอีกว่าเรา deserve คำว่า deserve หมายถึงว่าคุณสมควรที่จะได้รับของขวัญ <laughs> เดี๋ยวฉันจะให้ดูนะ คือฟินมากเพื่อนๆต่างหูคู่นี้ซึ่งเป็นทองคำนะคะเป็นวิกตอเรียนนั่นแหละแต่ว่ามันทำ เฮ้ยมันไม่ชัดอะ เห็นนะเดี๋ยวฉันค่อยซูมให้ดู มันเป็นทอง 18K เพื่อนๆ มันเป็นของเก่า มันจะมีพลอยอะนะคะ อุ้ยเดี๋ยวถอดอันนี้ก่อน นั่นแหละ เอาเป็นว่าเทียบให้ดู ทาบให้ดูนี่ คือเลิศมาก อันนี้คือแบบว่าพอเราแบบว่าเจอปุ๊บแชมเลยซื้อปั๊บเลยนะคะ เพราะว่าดิฉันเป็นคนชอบอะไรแบบนี้มากๆ ของเก่าอะไรแบบนี้ซื้ออีแหวนใหม่เนี่ย ก็ใส่เวลาเชฟทอมไปไหนอะไรหนึ่งเนี่ยโอ้เพราะว่านางอุตส่าห์ซื้อให้ คือมั่นแล้วล่ะคือก็แหวนมั่นไหมอะก็ถือว่าแหวนมั่นนางนั่นแหละนะคะ แหวนมั่นนั่นแหละ เรียกว่าเป็นแหวนมั่นเลยก็ได้เพื่อนๆ คือไม่ชอบไงไม่ค่อยฟินกับของใหม่นางก็แบบว่าแต่ไม่ให้นางเสียใจอะนะแต่ว่าฉันว่านางก็รู้แหละว่าฉันไม่ชอบของใหม่ นางก็เลยบอกว่าที่นางสั่งมาเนี่ย เป็นของเก่าของขวัญ อันนี้ก็เป็นวิกตอเรียนนะคะ อาจจะมองไม่เห็นชัดเธอจ๋าเดี๋ยวซูมให้ดู 18K เหมือนกัน เป็น ทับทิมแล้วก็เพชรโบราณนะคะ เพชรเก่า ต้องของเก่านะคะอันนี้เก่ากว่า อันนี้เก่านี่ Victorian Georgian เรียกว่า Georgian มากกว่าดีไซน์แบบนี้ เป็น ดีไซน์ที่เรียบง่ายนะคะ ซึ่ง garnet เนี่ยหรือว่าโกเมนเนี่ยราคามันไม่ได้เริ่มต้นมันไม่ได้แพงอะไรเหมือนเพชรนะเพื่อนๆ แต่ว่าตัวฉันเองฉันชอบด้วยความที่มันมีstory ความเก่า อันนี้เป็นวงแรกในชีวิตนะคะ ที่ซื้อให้เป็นรางวัลตัวเองนะคะ แต่ก่อนเป็นคนที่แบบว่าไม่ซื้ออะไรนะคะ ตอนสมัยแรกๆเลยนะ แต่ว่าพอหลังๆแล้วเฮ้ยเวลาเราจะซื้ออะไรเนี่ย เราจะต้องดูว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงแล้ว มันเป็นดีไซน์แบบไหน คือชำจะเป็นคนที่ไม่ได้ซื้อซีซัวเพื่อนๆ ถ้าเป็นของเก่าอ่ะ คือจะรู้เลย อันนี้ก็เป็นแหวนแต่งงานเก่าอ่ะนะคะ อันนี้อายุก็เป็นร้อยไม่ต่ำของทุกชิ้นไม่ต่ำกว่า100 ปีที่จะมีอ่ะนะ ยกเว้นอีพวกแฟชั่นทั่วไปอะไรแบบเนี้ย เครื่องเงินแฟชั่นยีนกโรบินอะไรแบบเนี้ย ทอง 9K อะไรแบบเนี้ยเพื่อนๆ อันนี้เป็นแหวนแต่งงานนะคะ นี่แหวนแต่งงานเก่า โอ้ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เป็นแหวนแต่งงานในปี 1911 นะคะ นี่ 1911 ก็กี่ปีแล้วอะบวกลบคูณหารกันเอาเองท่านผู้ชมนะคะ100กว่าปีเพื่อนๆ ก็เป็นแหวนเกลี้ยงค่ะ ทอง 18K เหมือนกัน ถามว่าทำไมอังกฤษเพื่อนๆนอกเรื่องนิดนึงว่าทำไมเขาถึงแบบว่าทองไม่ได้เหมือนบ้านเรา เพราะว่าที่นี่เนี่ยก็คือคำว่าทอง K เนี่ยก็คือจะเป็น K เนี่ยมันย่อมาจากกะรัตกะรัตเนี่ยมันก็จะ เป็นชื่อเรียกกันนะคะ ของอย่างบ้านเราก็จะเรียกเป็นบาท แต่ที่นี่เขาเรียกเป็นกะรัตนะ K K อะไรอย่างเนี้ยก็จะมี 9K 10K 12K นะคะ ก็ไล่ไป 15K 18K นะคะ ที่อังกฤษเนี่ย ถ้าเป็นจิวเวลรี่ขั้นต่ำนะ ก็จะอยู่ที่ทอง 9K เพื่อนๆนะคะนั่นแหละ เพราะว่าเขาทำขึ้นเพื่อเป็นจิวเวลรี่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าทองถ้ามันสูงขึ้น K 22K 24K อะไรแบบเนี้ย คือเนื้อมันจะอ่อนเพื่อนๆ แล้วมันจะแตก มันไม่ใช่แตกหรอก มันจะหักง่ายอะนะคะ มันจะต้องมีการผสมโลหะอื่นเข้าไปเพื่อทำให้เนื้อทองอะสามารถขึ้นรูปเป็นจิวเวลรี่ได้อะนะคะ ดังนั้นเนี่ย เวลาฉันซื้อเนี่ย มากสุดฉันก็จะซื้ออยู่ที่ประมาณ 18K อะนะคะ นะ แต่ถ้าเป็นคนไทยเราอ่ะ ก็คือทองพวกทองรูปพรรณอ่ะ คนไทยเขาถือว่านอกจากเป็นจิวเวลรี่แล้วก็จะเป็น investment ด้วย เป็นการลงทุนแล้วก็ซื้อมาขายไปอะไรแบบนี้ แต่ที่นี่คือจิวเวลรี่ก็คือจิวเวลรี่ค่ะ ที่ใช้ใส่ได้จริงๆอ่ะนะคะ นั่นแหละ แต่ก็มีบางคนที่แบบว่าซื้อเพื่อการ investment อะไรแบบนี้ แต่สำหรับแชมอ่ะแชมชอบนะคะ ของพวกนี้ของเก่า แล้วที่สำคัญเรา เป็นคนชอบเรื่องราวอ่ะ เพื่อนๆนะคะ นั่นแหละ ไว้วันหลังเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเมาส์มอยกันดีกว่านะจ๊ะ เมาส์มอยกันวันหลัง นั่นแหละรู้สึกตื่นเต้นมาก ไม่รู้ว่าอะไรนางเชฟทอม นางเป็นแบบเนี้ยเซอร์ไพรส์ตลอด you deserve it you deserve it ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า deserve อะไรนะ ของนางแต่ก็ นั่นแหละเพื่อนๆไว้เดี๋ยวรอ FC รอลุ้นด้วยกันพร้อมๆแชมป์ก็รอลุ้นพร้อมๆกันแหละไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกันนะคะของนาง ตลอดแบบเนี้ยผัวอีสานนะ ถึงว่าเนาะเขาหลงเขารักมาตั้งแต่ตอนสมัยยัง อยู่มหาลัยนะคะ สมัยตอนที่แบบว่า ฉันยังอยู่กับแฟนเก่านั่นแหละเพื่อนๆความประทับใจอะนะคะของความที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนนะใครมันจะไม่รู้ว่า ผัวเก่ายังไม่ได้ทำชอบเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้เลย อยู่กับวารันนางไม่เคยเซอร์ไพรส์อะไรเลย มีแต่เชฟทอมน่ะ เซอร์ไพรส์ตลอดนู่นนี่นั่นเพื่อนๆ อันนี้อร่อยมาก